เราจะวางบอมหมู่บ้านจำลองเท่าของจริงให้ราบ ยิงรถถังของจริงใส่ลัมโบกินี่ของจริง และถล่มร้านค้าด้วยโดมิโนใหญ่สุดในโลก นี่แค่การทดลองลำดับแรกๆนะครับ คลิปนี้โดนใจคุณแน่นอน พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
รับรองมันแน่ นี่ไปแล้วเป็นแถบ
เร็ว
โอ้ยได้เรื่องแล้วล้มจริงด้วยอ่ะ
ต้องวิ่งปะเนี่ย
โอ้ย
เสียงดังตึ้งอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มแล้วนี่แหละกำแพงโดมิโนของจริงละ
ล้มแล้ว
สูงที่สุดในโลกด้วย
ล้มเลยล้ม
โดมิโนล้มแล้ว
โอ้แม่เจ้า
โอ้ โอ้
สุดยอดเลยอ่ะ
ระเนระนาดเลยอ่ะ
นี่ยังไม่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ยังมีการจุดระเบิดครั้งมโหฬารสุดในประวัติศาสตร์ YouTube เล่น roller coaster นอกรางครับ กับอีกเยอะแยะในการทดลองต่อไป
เย้
วันนี้มีการทดลองเพียบและต่อไปครับจะเป็นการทำลายหมู่บ้านให้ราบด้วยระเบิด creeper ขนาดยักษ์และเพื่อให้เห็นภาพที่เห็นคือขนาดเท่าคนจริงๆ โอเคแต่เราจะจุดระเบิดให้แรงขึ้น50 เท่าสตีฟนายรอด creeper ล่าสุดมาได้แต่ว่ารอบนี้ไม่แน่ว่าจะรอด
เราว่าสตีฟไม่รอดหรอก
ไม่มีทางอะแรงกว่าเดิม50 เท่าแต่แรงเป็น200 เท่าของ TNT นะครับ
ไปดีสตีฟ
โอเคเข้าที่กำบังเลย
ไปนะสตีฟ
ไปส่งสตีฟสู่ขิตกันเถอะและถ้านึกไม่ออกว่า creeper ใหญ่แค่ไหนสตีฟน่ะสูงกว่าผมอีกนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเตรียมตัว
เรา
นี่ระเบิดจะอลังมากๆจัวแล้วเตรียมตัวไว้เลย
จะระเบิดแล้วเพื่อน
โอ้ผมกลัวจัง
โอ้โหคุณพระ โอ้คุณพระช่วย
ผมอึ้งเลย
ผมยังตามไม่ทัน
สุดยอดครับท่าน
เราทำงี้ได้ไงเนี่ย
ก็ที่นี่อเมริกาไง
เมกาเจ๋ง
ถ้าคิดว่าเมื่อกี้เจ๋งฟังทางนี้นะครับยังมีอีกเรื่องที่เจ๋งกว่านี้เยอะการทดลองต่อไปผมซื้อ Lamborghini มาอีกคันหนึ่งอดัมนี่ Lamborghini ของคุณนะ
ขอบคุณ
งงใช่ไหมว่าให้ทำไมอ่ะ
ใช่กำลังนึกอยู่เนี่ย
<laughs> พูดไงดีอะคือเมื่อเร็วๆนี้ผมได้รถถังทหารมาคันหนึ่งนะและ3 วันจากนี้ผมจะกระหน่ำยิงขีปนาวุธใส่รถใหม่ของคุณแล้วก็จะให้บัตรเครดิตคุณนะไปซื้ออะไรก็ได้มาใช้ป้องกันรถถ้า Lamborghini รอดคุณก็ได้รถไปเลย
ถ้างั้นผมจ่ายไม่อั้นเลยนะ
ก็ถึงให้บัตรคุณไง
<laughs> ได้เลยงั้นเลยนะตอนนี้มีสารพัดไอเดียหลักๆก็คือสร้างปราการให้ลัมโบ
<laughs> อย่างแรกที่เขาทำคือโทรหาทีมก่อสร้างให้ขนของเข้ามานะครับช่วยเขาก่อกำแพงเบอร์หนึ่ง
ผมอยากให้กำแพงทุกด้านสูงกว่าผมสักฟุตหนึ่งนะอย่างน้อยก็จะช่วยกันไม่ให้ยิงตรงถึงตัวรถส่วนขั้นตอนที่2คือทำสระมี MythBusters ตอนหนึ่งที่พวกเขากระหน่ำยิงเข้าไปในสระมันจะช่วยลดความเร็วกระสุนเยอะเลย
อดัมต้องทำอีกแยะเลยครับเพื่อปกป้องลัมโบให้พ้นอันตรายพูดถึงเรื่องอันตรายเรามี roller coaster ที่อันต